ก็เป็นโอกาสดีที่ได้รู้จักกัน พี่น้องที่มาทั้งหมดทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยให้รู้ว่าเป็นพยาน ว่านายนี้แหละกับนางสาวเนี่ยก็แต่งงานกันแล้ว ให้ทุกคนรู้ในชุมชน นะครับ ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวเลย ที่นี่การแต่งงานนี่สำคัญอย่างไรผมอยากจะปูพื้นฐานให้พี่น้องเพราะเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีซอฮาบะห์แบ่งเป็นสามกลุ่ม ซอฮาบะห์นี่คือมิตรเพื่อนนบี ที่อยู่กับนบี แต่ไม่บอกว่าชื่ออะไรมั่งในหะดีษบทนี้ กลุ่มแรกเนี่ยหมายถึงว่า พูดกันในสังคมในชุมชนว่า ฉันจะไม่แต่งงานแล้ว มีไหมครับคนหนุ่มๆคน ที่ไม่มีโอกาสไม่มีความสามารถ และความคิดเหล่านี้มีไหมในยุคนู้นมี ไม่แต่งงานเลยอยู่โสดอยู่ปะเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งล่ะ อานาอุซัลลี อานาอุซัลลี ฉันนมาซอย่างเดียว แล้วก็ไม่นอนเลยไม่พักผ่อนเลย กลุ่ม มากลุ่มที่สามเนี่ย ฉันถือศีลอด และฉันจะไม่ละศีลอด และและสามคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นวิธีที่ สังคมมาใช้แต่ถ้ารอซูลลอฮ์เรื่องนี้ไปถึงท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือข่าว ข่าวนี้ไปถึงหูนบีนบีก็บอกเลย พวกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยมีคนในกลุ่มของพวกเราเนี่ยไม่แต่งงาน ฮะ อีไม่นอนแล้วอีนมาซอย่างเดียวแหละไม่นอนไม่พักไม่ผ่อนแหละ อีกกลุ่มหนึ่งก็ถือศีลอดไม่ละศีลอดแหละ รอซูลลอฮ์แบบนี้รอซูลลอฮ์บอกว่าใช่ไม่ได้ วะลากินนี้อานะอุซัลลี โอ้ฉันเป็นนมาซ วะอุซัลลีฉันจะนมาซวะอาซูมูฉันก็ถือศีลอดจะถือศีลอด และฉันจะ แต่งงานเช่นเดียวกัน รอซูลลอฮ์ทิ้งท้ายบอกว่าบอกเรามาถึงวันนี้ได้ทราบเลยว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นซุนนะห์ พี่น้องครับ คุตบะห์หลายๆครั้งหลายๆเวลาไม่ได้แปลวันนี้ผมแปลให้ฟังนิด เป็นการแปลก็แล้วกัน ถ้าเป็นการบรรยายนี่ยาว แต่การแปลแบบสั้นๆนะครับ รอซูลลอฮ์บอกว่ามันกอชีมัน รอกีบะอันซุนนะตีฟะลัยซะมินนี หะดีษมุตตะฟักุนอะลัย ใครที่ไม่ต้องการมีความสามารถและไม่ต้องการที่จะแต่งงานเนี่ยไม่ใช่พวกของฉัน หรือพี่น้องฟังมาแบบอื่น คนไม่แต่งงานเนี่ยหมายถึงว่าคนมายึดแบบฉบับของฉัน แบบฉบับของนบีนี่มากมาย แต่เราปฏิบัติได้สักกี่ข้อ แต่หนึ่งในนั้นก็คือการแต่งงานนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์ให้ ได้มีครอบครัวเป็นสถาบันหนึ่งหลักในครอบครัว ในชุมชน เพราะฉะนั้นครับ เราในฐานะเป็นบ่าวเป็นอุมมะของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลุลลอฮ์ก็ต้องการช่วยประชาชาติครับ มาลาอิกาเหมือนกันดิฉันเสียประชาชาติของฉัน แต่ถ้าไม่แต่งงานล่ะครับ ถ้าไม่มีการนิกะห์ไม่มีการแต่งงานใครเป็นคนคิดแต่งงานหรอญาติเราพี่น้องเราเนี่ยครับเริ่มคิดให้กับลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นครับ เราในฐานะเป็นบ่าวของเรา วันพูดวันนี้พูดในเรื่องสิ่งเหล่านี้สถาบันครอบครัวอย่างไร สถาบันหลักของสังคมนี่เป็นอย่างไร พี่น้องหลายๆคนก็ผ่านมา พี่น้องที่มีเกียรติครับ อีกอดีตอีกบทหนึ่งครับที่จะฝากพี่น้อง เรื่องมหัดนี่เป็นเรื่องสำคัญ ไม่แนะนำเลยก็ได้ไม่ไม่ได้ เรื่องมหัดหมายถึงว่าสินสอด นี่เจ้าบ่าวพาสินสอดเป็นเบี้ยมันธนบัตรมา เดี๋ยว มหัดที่ผมจะบอกกับพี่น้องเนี่ย ในยุคนบีเนี่ย คนที่เขาว่าไม้นบี ไอ้มีมหัด ต้องมีมหัด ลามาที่ได้ฟังมีผู้หญิงอยู่คนล่ะ มีผู้หญิงคนนี้มาเสนอตัวนิกากับนบีนี่ก็นั่งกันหลายๆคนเนี่ย มาเสนอตัวเพื่อต้องการ เป็นสามีของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พอผู้หญิงคนนี้เอ่ยว่าฉันมอบตัวฉันให้กับท่านนบีนบีเอ่ยเฮ้ยแล่ เฮ้ยแล่ถึงกับกอมหัว ไม่แรงอะไรพี่น้องเคยได้ยินไหมครับ ผู้หญิงเนี่ยมาเสนอตัวให้กับผู้ชาย แต่บ้านเราวันนี้ไม่มีแล้ว มีแต่เขาไปขอได้เหมือนกันแต่มาเสนอตัวเป็นภรรยา เมื่อรอซูลุลลอฮ์เนี่ยไม่สนใจ หมายถึงว่ารอซูลุลลอฮ์ไม่ต้องการ พอรอซูลุลลอฮ์ไม่ต้องการเนี่ย รอซูลุลลอฮ์ก็มัว ถึงผู้หญิงคนนี้ก็นั่งเงียบ ก็มีผู้ชายที่นั่งอยู่เป็นซอฮาบะห์ ยกขึ้นยืนขึ้น เฮ้ยรอซูลุลลอฮ์เมื่อท่านไม่ประสงค์จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยแต่งกับฉันดิ ฮะ ผู้หญิงคนนี้เสนอตัวกับท่านในการแต่งงานกับเขากับเธอ แต่เมื่อท่านไม่ต้องการแต่งงานกับฉันดิ รอซูลุลลอฮ์ ก็พูดกับผู้ชายทันทีว่า และตัวมีอะไรให้เขามั่ง หมายถึงว่า สินสอด สินสอดพี่น้องครับจะมากหรือน้อยอยู่ที่เจ้าบ่าวเพื่อที่จะให้กับภรรยา นาง ในการแต่งงานครั้งนี้ ไม่ได้ระบุเท่าใด ไม่ได้จำกัดแต่เราที่นั่งนี่ครับน้อยไม่เคยต้องการหรอก ต้องการบ้านเยอะๆต้องการรถต้องการนี้ต้องการนั้นนั่นคือสิ่งที่ดี แต่ถ้าไม่มีเหมือนผู้ชายคนนี้รอซูลลอฮ์ก็ว่าไปเราไปบ้านได้เยอะตัวนะ ว่าไปแล้วว่ามีอะไรมั่ง ไปแล้วว่ามีอะไรบางที่บ้านนี่เอามา ผู้ชายคนนี้เราไปบ้านอ่านบ้านอยู่แค่แล้วก็กลับมานั่ง แกมาบอกรอซูลลอฮ์ไม่มีอะไร ที่จะเอามาเป็นมหัด ที่จะเอามาเป็นมหัดไม่มี ท่านรอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปอีกครั้งหนึ่ง ไปอีกครั้งไปหามาแม้แต่เป็น แหวนที่ทำโดยเงิน แหวนที่ทำโดยเหล็ก ไม่ถึงราคาที่ต่ำที่สุด ถ้าทำโดยทองนี่แพงถ้าทำโดยเงินนี่แพงแต่นี่ทำโดยเหล็ก มีไหมรอซูลลอฮ์ มีไหมผู้ชายผู้ชายคนนี้ก็กลับไปคอนจังเลยไปหาเลยลบมาค่ะ รอซูลลอฮ์ไม่พอไปอะไรเลย พี่น้องครับท่านรอซูลลอฮ์บอกอย่างไรกับผู้ชายคนนี้และผู้ชายคนนี้รอซูลลอฮ์แต่งงานกับผู้หญิงที่เสนอตัวให้กับท่านรอซูลลอฮ์ รอซูลลอฮ์ถามว่าสุดท้ายมี ท่านจำอัลกุรอานตรงไหนมั้ง ตัวมันเคยถามไหม จำอัลกุรอานตรงไหนมั้ง ตัวกระเตบเคยถามไหมว่า ตัวจำอัลกุรอานไหม พี่น้องครับมันเป็นข้อคิดที่ใหญ่ ในตัวของท่านมีอัลกุรอานคนนี้นะครับมีริวายะบางทีบอกว่า ฉันจำสุเราะห์บากอรอ เจ้าบ่าวจำสุเราะห์ได้ครับ ผู้ชายคนนี้จำสุเราะห์กะซาวะกะซาสุเราะห์นั้นสุเราะห์นี้ ท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่าเอาอัลกุรอานที่มีอยู่ในหัวใจของท่าน สอนกับนาง นี่คือเป็นมหัด ท่านรอซูลก็บอกว่าฉันนิกาทานนิกาเธอให้กับทานแล้ว ด้วยอัลกุรอานที่ท่านมี เอ๊ะแต่เรื่องเรื่องบันนี้เราได้กินนะครับ มหัดต้องทองไร้บาทเลย มหัดต้องมีรถมหัดต้องมีนูมหัดต้องมีนี่ ริสกีเหล่านี้ไปลองแต่งงานมันจะตามมา ส่วนอย่างจะตามมาริสกีจะตามมา เราอยู่ในภายใต้หลักการอัลลอฮ์ไม่ให้อดครับ ใครออกจากบ้านนี่ไปทำธุรกิจนี่ที่จะได้ไหมเหรอ ถ้าทุกคนกำหนดเอาเองไหมเหรอออกจากบ้านนี่ ไปค้าขายวันนี้เอากำไรต่างๆนั้นต่างนี้ ลองกำหนดแล้วนะครับไม่ได้ตามที่กำหนดหรอก เพราะอะไร ริสกีปัจจัยยังชีพเหล่านี้ให้พี่น้องทราบและครอบครัวได้ทราบว่ามันอยู่ภายใต้พระหัตถ์ของอัลลอฮ์ นี่คือหลักอากีดะห์ของเรา พูดเรื่องซุนนะห์ต้องพูดเรื่องหลักอากีดะห์หลักเชื่อ ไม่เมื่อเชื่อกับวิทยาศาสตร์ ต้องพิสูจน์ก่อนต้องทดลองก่อนต้องบันนันต้องบันนีต้องชัดเจนถึงจะเชื่อ แต่หลักเชื่อเมื่ออัลลอฮ์บอกและรอซูลลอฮ์บอกนี่เราต้องเชื่อ พี่น้องครับ พี่น้องได้ได้ยินในสิ่งเหล่านี้ครับบางทีไม่ได้โทษแปลไม่ได้โทษอธิบาย เช่นเดียวกันกับพี่น้องครับนี่คือบท ที่ท่านรอซูลลอฮ์เห็นว่ามหัดเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในชุมชนเราเนี่ยคนจนจริงๆเลยตอนมาเมื่อ ไอ้บ่าวนำมันกุรอานมากุนิกามึงนี่โดยอันกุรอานเนี่ยมึงไม่มีเบียร์ ทำได้ครับ สำหรับคนไม่มีแต่สำหรับคนมี ให้น้อยไม่ได้ถ้ามี ต้องให้สมศักดิ์ศรีให้สมฐานะที่จะให้ เพราะอะไรครับสังคมจะได้มีสถาบันเหล่านี้และมีความสุขในเหล่านี้ พี่น้องที่มีเกียรติครับ เอาฟังอัลกุรอานอีกอายะสองอายะ วันนี้ครับจะพูดไม่ยาว เพื่อที่จะ แปลสั้นๆและนำไปเป็นข้อคิดพยานที่มาพี่น้องที่มา เพื่อจะได้ นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในสังคมของเรา อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานพี่น้องครับมันเกี่ยวสถาบันครอบครัว อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ยำเกรงทั้งหลายก็คือพวกเราและพี่น้องมุสลิมทั่วโลก ลาตุนฮิกุมอัมวาลุกุมวะลาเอาลาดุกุมอันซิกริลลาห์นี่ครับคือตัวที่สำคัญ เพราะมีสถาบันครอบครัวแล้วเพราะอยู่ในชุมชนแล้วเพราะพี่น้องทำปัจจัยยังชีพเลี้ยงชีพตลอดเวลา พี่น้องต้องระมัดระวัง ลาตุนฮิกุมอัมวาลุกุม อัมวานก็คือ ทรัพย์สินของท่าน และต่อไปครอบครัวจะมีโลก และบรรดาโลกโลกของท่านเนี่ยอย่าให้มันเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นลืมอัลลอฮ์ ลืมรำลึกถึงอัลลอฮ์ ทำธุรกิจจะมาทำลืมนมาซมีไหม มีโลกยุ่งกับโลกจะมาทางลืมนมาซมีไหม ตรงนี้พี่น้องตอบเอง การนมาซของเราพี่น้องครับเราสถาบันครอบครัวโลกของเราต้องสอนนมาซ อายุเจ็ดขวบสอนนมาซสิบขวบแล้วยังไม่นมาซในท่านผือตี สอนให้เขานมาซเมื่อสังคมมีการนมาซมีการสุญูดนี่ครับสังคมดีขึ้น สังคมที่มีความสัมพันธ์สังคมที่เชื่ออัลลอฮ์ ให้ได้ พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลาหลัง และไม่ใช่เป็นสิ่งที่ อยู่เบื้องหลังเอามาอยู่เบื้องหน้า บางคนพี่น้องกับหลักโดเนียจนกระทั่งลืมอาคิเราะห์ มีเยอะ เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรากล่าวยาอายุลลซีนะอามานู กูอันฟุสกุม นี่เรื่องครอบครัวนะ จงปกป้อง ตัวของท่าน วะอะฮลีกุมนารอ และปกป้องใคร ปกป้องลูกของท่านครอบครัวของท่านให้พ้นจากไฟนรก พี่น้องกลัวไหมครับไฟนรกนี่ความร้อน ที่มีผลกระทบมายังพวกเราเนี่ยมันเป็นความร้อนที่ อ่าพี่น้องได้ยินไหมครับ เป็นความร้อนที่นรกนั้นขออนุญาตจากอัลลอฮ์ ว่าให้คลายความร้อนที่ออกไปและก็มีผลกระทบต่อโลก เช่นเช่นเดียวกันบางประเทศเนี่ย นรกคลายความเย็นจนกระทั่งมีผลกระทบต่อโลก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คุ้มครองครอบครัวของเราอย่างไร ให้พ้นจากนรก นี่คือสถาบันครอบครัวต้องดูแล ตัดใจมันไอ้บ่าวมันเป็นอย่างไรไอ้บ่าวมันไปไหนไอ้สาวมันไปไหนอย่างไรเราไม่ต้อง สนใจมันแล้วใหญ่แล้วพี่น้องครับ ต้องดูแลต้องทบทวนเพื่อเขาอยู่ในกรอบหลักการกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ พี่น้องได้ยินสิ่งเหล่านี้ไว้มา กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ไม่ใช่อยู่ที่ดินของเรา แต่แสดงออกมาครับพ้นพูดเรื่องกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เนี่ยไหนยกมือแต่ว่าขัดขาน ขัดขานนบีขัดขานสุนนะห์พี่น้องครับเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก แม้แต่ว่าใจอากติก็ไม่ได้ ผมไปพูดตรงไหนพี่น้องครับผมพูดที่มอพี่น้อง วันศุกร์ เด็กเป็นสี่ห้าร้อยเป็นพันคน พูดเรื่องกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ผมยังย้ำว่าใครที่ ขัดขานในสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอันตราย